รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ไอคอนสยาม สยามพารากอน ซี พี แรม จาวิรัตฟู้ดส์ โรงเรียนสอนขับรถ ดี วัน Driving School Talk Today สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Talk Today นะคะ เรามาพบกันที่นี่ทุกวันจันทร์เวลา สิบสี่ นาฬิกาทาง PPTV HD สามสิบหก ค่ะ วันนี้คุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าก่อนหืมแต่งตัวแตกต่างมาก แล้วก็อยู่ในสไตล์ที่เรียกว่าเก๋กรุบเก๋กรุบแบบนี้นะคะ ก่อนอยู่ที่ร้าน Buddha and Pulse Cafe and Jazz Bar นั่นเองนะคะ ชื่อยาวสักเล็กน้อยแต่ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเขาเก๋มากๆในย่านถนนกรุงเกษมและแถวตลาดนางเลิ้งแถบนี้นะคะ ในช่วงกลางวันเนี่ยเขาเป็นคาเฟ่ค่ะ เสิร์ฟอาหารสไตล์อิตาเลียนนะคะ ทั้งพาสต้าทั้งพิซซ่าน่าทานมากๆเลย และวันนี้เราจะมาชิมกันด้วยนะคะ ส่วนในช่วงเย็นจะเป็นร้านอาหารที่สำคัญค่ะ มีดนตรีแจ๊สทุกวันพฤหัสบดีถึงวันอาทิตย์ด้วย นี่แหละคุณผู้ชมแต่งตัวเก๋ๆแบบนี้มานั่งฟังดนตรีแจ๊สที่นี่ แหม ชีวิตมันช่างสดใสมีความสุขจริงๆเลยนะคะ และแน่นอนค่ะวันนี้ Talk Today มีอะไรมาเสิร์ฟคุณผู้ชมอีกไปติดตามเลยค่ะ Talk of the Town คุณผู้ชมคะเด็กๆสมัยนี้นี่ต้องมีพื้นที่การเรียนรู้ให้เขาตลอดเวลานะคะ อย่างล่าสุดมีการเปิดตัวของ Soft Opening ค่ะ Monkey Everyday Learning Space นะคะ เพื่อที่จะให้เป็นพื้นที่ทางการศึกษาแห่งใหม่ค่ะ เขาบอกว่าเขาเป็นการรวบรวมทั้งการศึกษาแบบออนไลน์ แล้วก็ออฟไลน์เข้าด้วยกันให้เข้ากับยุคสมัยนี้ค่ะ
Monkey Everyday จัดงาน Monkey Everyday Learning Space Soft Opening โชว์ความสำเร็จก้าวใหญ่มากกว่า สร้างแพลตฟอร์มการเรียนออนไลน์ที่ดีที่สุด คือการสร้างระบบนิเวศแห่งการเรียนรู้ที่ดีที่สุด พร้อมประกาศเปิดตัวเว็บไซต์โฉมใหม่เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ อย่างเป็นทางการค่ะ
คืออย่างที่ได้บอกไปอะค่ะ คือเราอะอยากจะสร้าง environment สร้างสิ่งแวดล้อมที่เป็นแบบเหมือนมีสภาพแวดล้อมที่ดีที่เหมาะสมกับการอ่านหนังสือให้กับเด็กๆ พื้นที่ Monkey Everyday Learning Space ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่สยามสเคปชั้น สิบ อยู่ตรงทางเข้าสยามเลยค่ะ มาหากันได้ค่ะ ที่นี่เราพร้อมที่จะรองรับนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ ก็สามารถเข้ามาใช้พื้นที่ได้ รับรองว่าเราจะมีไม่ว่าจะเป็นที่ที่เหมาะต่อการอ่านหนังสือ แล้วก็ ทีมวิชาการที่รอที่จะตอบคำถามทางวิชาการต่างๆให้น้องๆค่ะ จะเปิดตั้งแต่ สิบ โมงจนถึง สอง ทุ่มค่ะ สามารถดูได้บนเว็บไซต์เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท มังกี้เอฟรีเดย์ ดอท คอม
Monkey Everyday Learning Space เปิดให้เข้าใช้งานอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ ตึกสยามสเคปชั้น สิบ ภายใต้คอนเซปต์ Multiverse Learning การเรียนรู้หลากหลายมิติ เพราะการเรียนรู้มีมากกว่าแค่ในห้องเรียน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็สามารถเก่งขึ้นได้ทุกที่ ดีขึ้นได้ทุกวัน น้องๆนักเรียนนักศึกษาสามารถเข้ามาใช้นั่งอ่านหนังสือทำการบ้านหรือจับกลุ่มติวได้ทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ
ใครที่ตอนนี้กำลังรอรถยนต์ไฟฟ้ากันอยู่นะคะ ซึ่งกำลังเป็นที่น่าสนใจมากๆเลยเนี่ยนะคะ ให้ฟังทางนี้เพราะว่ามีการแถลงข่าวเตรียมความพร้อมของงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม และแน่นอนค่ะ เขาจะยกทัพขบวนรถยนต์ไฟฟ้ามาให้ได้ชื่นชมกันค่ะ
บริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนประกาศความพร้อมการจัดงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมถึง สาม เมษายน ที่ Challenger Hall Impact เมืองทองธานี ยกขบวนกองทัพรถยนต์ไฟฟ้ากว่า ยี่สิบ รุ่นร่วมจัดแสดง คาดว่าเงินหมุนเวียนถึง สามหมื่น ล้านบาทค่ะ
สำหรับผู้ร่วมงานที่เป็นทุกบริษัทไม่ว่าจะเป็นแบรนด์รถยนต์หรืออะไรก็ดีเนี่ย อันนั้นน่ะเรามีแอปพลิเคชัน เขาจะต้อง report เราทุกๆ ห้า วันในการตรวจ เอ็น ที เค นะครับ แล้วก็โชว์วัคซีนตั้งแต่ สอง เข็มขึ้นไป แต่สำหรับคนดูนะครับ เราก็มีมาตรการต้องโชว์เรื่องของวัคซีน ถ้ามากกว่า สอง เข็มแล้ว เดินผ่านหน้างานเราผ่านเครื่องตรวจวัด ไม่มี อ่า ไม่มีไข้อุณหภูมิไม่ได้สูง ก็สามารถเข้าไปได้ครับ เราเริ่มงานเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ สาม เมษายนนะครับ
งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสาม นี้ ค่ายรถยนต์ รถจักรยานยนต์ชั้นนำเข้าร่วมงานมากกว่า สามสิบเจ็ด แบรนด์ บนพื้นที่กว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าร้อยหกสิบ ตารางเมตร พร้อมยกขบวนกองทัพรถยนต์ไฟฟ้ามากกว่า ยี่สิบ รุ่น ขยายพื้นที่โซน อี วี Smart City เพื่อตอบรับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตคนยุคใหม่ และจัดเตรียมมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย ตามข้อกำหนดของภาครัฐอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ราคาบัตรเข้าชมงาน หนึ่งร้อย บาท ลุ้นสิทธิ์ชิงรางวัลรถยนต์มากมาย โดยทางผู้จัดงานได้เปิดจำหน่ายบัตรล่วงหน้าในราคาพิเศษ ห้าสิบ บาทจำนวนจำกัด ผ่านทางเว็บไซต์ มอเตอร์โชว์ออนไลน์ ดอท คอม ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสอง มีนาคม รวมทั้งการจำหน่ายบัตรเข้าชมงานผ่านทางแอปพลิเคชัน K Plus การแลกคะแนนสะสมจากบัตรเครดิต เค ที ซี และช่องทางออนไลน์อื่นๆค่ะ
คุณผู้ชมคะอยู่ในที่เก๋ๆแบบที่ Boodle and Pals Cafe and Jazz Bar ที่นี่นะคะ ก็ต้องขอพูดงานเก๋ๆ อย่างงานศิลปะกันหน่อยนะคะ ไอคอนสยามร่วมกับพิพิธภัณฑ์บ้านดำของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีค่ะ จัดงาน Thailand Digital Arts Festival สองพันยี่สิบสอง ขึ้นนะคะ งานนี้มีดียังไงเขารวบรวมศิลปะนะคะ เป็นผลงานของศิลปินชั้นนำทั่วประเทศมาจัดแสดงเลยนะคะ แต่ที่สำคัญน่าสนใจก็คือว่าเป็นการจัดแสดงแบบ physical แล้วก็ผสมกับดิจิทัลได้สองแบบเลยเป็นครั้งแรกในโลกด้วยนะคะ ไปติดตามค่ะ
สัมผัสมหาปรากฏการณ์สุดอลังการกับงาน digital art ครั้งแรกในประเทศไทยและในเอเชีย Thailand Digital Arts Festival สองพันยี่สิบสอง กับความยิ่งใหญ่ระดับโลกร่วมขับเคลื่อนพลังแห่งการสร้างสรรค์ โดยบริษัทสยามพิวัฒน์จำกัด บริษัทไอคอนสยามจำกัด ร่วมกับพิพิธภัณฑ์บ้านดำของดรถวัลย์ดัชนี ศิลปินแห่งชาติ กสิกร X ผู้สร้างสรรค์ Coral Platform เอ็น เอฟ ที Marketplace ที่จะสร้างโอกาสใหม่ให้แก่ศิลปินและนักสะสม และบริษัท Plan B Media จำกัดมหาชน ในฐานะ Media Partner ที่จะช่วยเผยแพร่งาน digital art ผ่านเครือข่ายจอดิจิทัลของ Plan B ทั่วประเทศ ระหว่างวันที่ ห้าถึงยี่สิบ มีนาคม ณ ไอคอนสยาม ซึ่งนับเป็นครั้งแรกของโลกในการจัดนิทรรศการศิลปะ digital art ที่มีการเชื่อมโยงทั้งสองโลกคู่ขนานเข้าไว้ด้วยกัน คือโลกของ physical และโลกดิจิทัล โดยการนำเสนอผลงานศิลปะในรูปแบบที่จับต้องได้ คือผลงานศิลปะของศิลปิน แบ่งตามประเภท เทคนิควิธีการ ตามความสามารถเฉพาะของแต่ละบุคคล และที่สำคัญยังนำเสนอผลงานศิลปะในรูปแบบที่จับต้องไม่ได้ ซึ่งเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีเพียงชิ้นเดียวในโลก มีลักษณะเฉพาะตัว คือไม่สามารถมีอะไรมาทดแทนได้ มักถูกใช้กับผลงานศิลปะซึ่งกำลังได้รับความนิยมอย่างสูงจากทั่วโลกในขณะนี้ทุกท่านสามารถชื่นชมผลงานจากศิลปินที่ตนเองชื่นชอบได้ทั้งสองโลก เพื่อเชื่อมโยงถึงกระบวนการทางความคิด เทคนิควิธีการของศิลปินแต่ละท่านมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ชีวิต กว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ผลงาน และทุกท่านยังสามารถเลือกเก็บสะสมผลงานศิลปะในรูปแบบ เอ็น เอฟ ที ที่มีทั้งคุณค่าและมูลค่าเพิ่มในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดปฏิบัติการฝนหลวงสู้ภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งภารกิจของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเนี่ยนะคะ ก็คือจะช่วยพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเกษตรกรเติมน้ำนะคะ แล้วก็ช่วยไม่ให้ขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งนั่นเอง สิบ หน่วยพร้อมแล้วไปดูค่ะ
นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดปฏิบัติการฝนหลวงสู้ภัยแล้ง ประจำปี สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า พร้อมปฏิบัติการป้องกันและบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาภัยแล้งและภัยพิบัติทั่วประเทศค่ะ
ก็ถือเอาโอกาสวันนี้เป็นวันที่เปิด แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราได้มีการบินอยู่ตลอดเวลานะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสว่าเป็นทางการในการที่จะเปิด เพื่อที่ให้ทุกคนได้รับทราบว่าถ้าเห็นเครื่องบินเขียวๆนะครับ ถ้าเห็นเสียงเครื่องบินดังๆนิดนึงนั่นคือ กรมฝนหลวงมาปฏิบัติหน้าที่นะครับในการที่จะเติมน้ำลดเพิ่มความชุ่มชื้นอะไรต่างๆเนี่ยให้กับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องคนไทยทั้งหมดนะครับ
ด้านอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรบอกว่ากรมฝนหลวงและการบินเกษตรมีแผนปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรที่ประสบภัยแล้งและสร้างความชุ่มชื้นให้กับป่าไม้ โดยยืนยันจะเดินหน้าปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มความสามารถเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและพื้นที่การเกษตรให้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุดค่ะ
กรมฝนหลวงปฏิบัติงานมาหลายปีมากนะครับตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นกรมนะครับตอนนั้นเป็นสำนักงานอยู่ในกระทรวงเกษตรนะครับมากกว่า หกสิบ ปีนะครับปฏิบัติการมา เชื่อว่าประสบการณ์ที่มีอยู่เดิมรวมถึงได้น้อมนำเอาศาสตร์พระราชาหรือว่าตำราฝนหลวงจากในหลวงรัชกาลที่เก้ามาปฏิบัติการแล้วเราเสริมด้วยเทคโนโลยีและองค์ความรู้สมัยใหม่แล้วมีการวางแผนร่วมกันกับส่วนราชการในพื้นที่ส่วนราชการในส่วนกลางด้วยกัน ชี้เป้าชัดเจนขึ้น การวิเคราะห์ข้อมูลการวิเคราะห์ในเชิงการชัดเจนกว่าเดิมโดยใช้เทคโนโลยีและฐานข้อมูลช่วยกันมั่นใจได้ว่าการแก้ปัญหาแต่ละปีแต่อย่างต่อเนื่องเนี่ยจะสามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดและก็ตรงเป้าหมายได้มากขึ้นเรื่อยๆครับ
กรมฝนหลวงและการบินเกษตรยืนยันจะปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มกำลังความสามารถ และจะร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ทั้งในด้านข้อมูลสภาพอากาศ ปริมาณน้ำ การวิเคราะห์วิจัยข้อมูลต่างๆ เพื่อนำมาวางแผนการปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและพื้นที่การเกษตร ให้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุด
ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปเดินศึกษาธรรมชาติท่องเที่ยวธรรมชาติกันบ้างดีกว่านะคะ บริษัทอมตะบีกริมพาวเวอร์นะคะ ร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเยอรมนีประจำประเทศไทยค่ะ เปิดเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ผากล้วยไม้เหวสุวัตในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะมีพืชพันธุ์ต่างๆ ที่ได้เจอที่นี่เป็นที่แรกของโลกด้วย และที่สำคัญเป็นการกระชับความสัมพันธ์ครบรอบ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีไทยเยอรมนีค่ะ
อมตะบีกริมพาวเวอร์ร่วมกับสถานทูตเยอรมันเปิดเส้นทางศึกษาธรรมชาติผากล้วยไม้น้ำตกเหวสุวัตฉลองความสัมพันธ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีไทยเยอรมนี ตอกย้ำความร่วมมือด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติที่เชื่อมระหว่างสองน้ำตกเป็นเส้นทางที่ลัดเลาะไปตามลำห้วยลำตะคอง ผ่านป่าไผ่สลับกับป่าดิบป่าแล้งเป็นระยะ ภายในเส้นทางจะได้ยินเสียงดังกึกก้องของน้ำตกผากล้วยไม้ในฤดูฝน แต่เมื่อน้ำลดลงในฤดูแล้งก็จะได้พบเห็นร่องรอยของการไหลของหินลาวาภูเขาไฟเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อนด้วยค่ะ
ทางเดินนี้นะโดย ไปขนานกับ กับแม่น้ำนะครับ แล้วก็มีกล้วยไม้ก็เยอะ แต่ถ้าเดินเงียบๆนะไม่กี่คนนะครับ ก็จะเห็นช้างก็เห็นกวางเห็น ลิง นะครับ แล้วก็อาจจะเห็นนกเยอะๆนะครับ เพราะนั้นถ้าคนสนใจนะ เดินเล่นนะครับ อันนี้ก็สบายสะดวกแต่ก็เหงื่อก็ออกนะครับ แต่วันนี้ก็เราก็เดินช่วงกลางวันที่ก็ในเมืองเมืองไทยไม่มีใครเดินช่วงกลางวันเพราะว่าร้อนเกินไป แต่อันนี้ก็ไม่ร้อนเกินไป แม้ว่าก็ต้นเดือนมีนาแล้วนะครับ เพราะนั้นก็เดินสบายนะครับ แล้วก็ ตอนตอนต้น ก็จอดรถนะตอนท้ายก็มีที่รับ คนได้นะหรือก็เดินกลับนะครับ เพราะนั้นคิดว่า คิดว่าดีนะครับ
การปรับปรุงเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติผากล้วยไม้น้ำตกเหวสุวัตเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในประเทศไทย และความร่วมมือครั้งนี้ยังตอบโจทย์วิสัยทัศน์ของบีกริมในการดำเนินธุรกิจในประเทศไทยตลอด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปี ภายใต้ปรัชญาการดำเนินธุรกิจด้วยความอบอ้อมอารี เพื่อสร้างความศิวิไลซ์ภายใต้ความเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ โดยมุ่งเน้นการสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนและสังคม พร้อมให้ความสำคัญในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและสัตว์ป่าค่ะ
สนับสนุนโดยจาวิรัตฟู้ดส์ คุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมาเป็นวันสตรีสากลนะคะ จะเห็นได้ว่าทุกวันนี้เนี่ยผู้หญิงเป็นที่ยอมรับในสังคม แล้วก็สามารถทำคุณประโยชน์ต่างๆ มากมายนะคะ ทางรายการ Talk Today ก็ขอแสดงความยินดีกับสตรีทุกๆท่าน ที่ได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณเป็นสตรีผู้ทำคุณประโยชน์แก่แผ่นดินค่ะ Talk to you.
งานวันสตรีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดขึ้นภายใต้แนวคิด เสริมพลังสตรีร่วมตัดสินใจ ลดผลกระทบภัยพิบัติจากธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวได้จัดเสวนาในหัวข้อ พลังสตรีกับการจัดการภาวะวิกฤตจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ภายใต้มาตรการ Social Distancing อย่างเคร่งครัดค่ะ
ในภาคเช้าของการจัดงานวันสตรีสากลนะคะ เราก็มีการเสวนานะคะ โดยผู้ที่มีเกี่ยวข้องจากภาคต่างๆนะคะ จาก ยู เอ็น Women หรือแล้วก็จากทางกรมป้องกันภัยนะคะ หรือบพนะคะ แล้วก็จากบริษัทเอกชนนะคะ แล้วก็จากมูลนิธิเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ ในเรื่องของประเด็นนี้นะคะ เพื่อจะ ส่งเสริมนะคะสร้างความรู้นะคะหรือให้สร้างความเข้าใจนะคะผลกระทบนะคะต่อสิ่งแวดล้อมในเรื่องภัยพิบัติเนี่ยที่มีผลต่อสตรีนะคะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะหรือในเรื่องของภัยพิบัติต่างๆนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถที่จะใส่ใจเรื่องนี้แล้วก็กลายเป็นวาระแห่งชาติ มีมาตรการทางด้านแผนงาน มีในเรื่องมาตรการในเรื่องข้อมูลและมาตรการในเรื่องของงบประมาณ มีการติดตามประเมินผลเนี่ยก็จะเชื่อว่านอกจากเราจะสร้างความมั่นคงในการพัฒนาแล้วเนี่ย เราก็จะลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำในสังคม แล้วก็จะทำให้ ประชากรครึ่งหนึ่งของประเทศเนี่ยได้มีสถานะตัวตนไม่ใช่เป็นเพียงเพียงผู้แบกภาระ แล้วก็เป็นผู้ถูกกระทำจากส่วนที่เขาไม่ได้มีส่วนร่วมคิดร่วมทำร่วมตัดสินใจนะคะ ก็ยินดีมากเลยค่ะในวันนี้ที่ทางวันสตรีสากลได้หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมากับ วิถีชีวิตการพัฒนาแล้วก็ได้ใส่ใจในบริบทการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นมิติสำคัญมากในปัจจุบันนะคะค่ะ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันสตรีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่สตรี บุคคล และหน่วยงานองค์กรดีเด่นจากทั่วประเทศจำนวน สิบหก สาขา รวมจำนวน ห้าสิบเจ็ด รางวัล เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้มีส่วนร่วมในการรับรู้ และตระหนักถึงความสำคัญของพลังสตรีไทยค่ะ
มอบรางวัลก็มีทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด รางวัลนะคะใน สิบหก สาขานะคะ และปีนี้พิเศษอีกนะคะ เรามีรางวัลพิเศษให้แก่บุคคลที่ เสียสละนะคะ เสียสละเพื่อสังคมนะคะ อีกหนึ่งรางวัลนะคะ ก็เป็นอธิบดีกรมสุขภาพจิตนะคะ ซึ่งก็รวมเป็น ห้าสิบแปด รางวัลนะคะ
สตรี พิการดีเด่นค่ะ น้องมีความบกพร่องทางสติปัญญาค่ะ ซึ่งเป็นเด็กที่รับบริการที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาหนึ่งจังหวัดนครปฐมค่ะทำให้ทั้งตัวน้องนะคะ แล้วก็ครอบครัว มีความภาคภูมิใจที่น้องมีการพัฒนาแล้วก็ได้รับรางวัลในวันนี้ค่ะ ก็ชื่นชมกับหน่วยงานที่ที่จัดให้มีการมอบรางวัลให้กับสตรีที่มีความสามารถ แล้วก็มีการพัฒนาที่ดีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะสองรู้สึกประทับใจมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ได้ให้ความสำคัญกับพลังของผู้หญิง แล้วก็มองเห็นถึงผลงานการทำงานของผู้หญิงทุกคนค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับรางวัลสตรีนักธุรกิจยอดเยี่ยมนะคะ ก็ รางวัลนี้นะคะจะเป็นส่งเสริมนะคะในเรื่องของกำลังใจค่ะ เพราะกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็จะส่งต่อให้กับบุคคลทั่วๆไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนเป็นสตรีนะคะแล้วก็โดยทั่วไปค่ะ เราจะส่งเสริมกำลังใจให้กันและกันเพื่อส่งเสริมการทำธุรกิจ แล้วก็ต่อยอดแล้วก็ยืนหยัดในสังคมได้อย่างมั่นคงค่ะ
ต้องบอกว่าดีใจมากที่ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดย สถาบันสตรีและครอบครัวเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับผู้หญิงแล้วก็มอบรางวัลให้เรามีกำลังใจ ที่จะดำเนินชีวิตแล้วก็ต่อสู้แล้วก็ทำสิ่งดีๆให้กับสังคมเพราะว่าตัวพี่เองเนี่ยตอนนี้พี่ก็เป็นอาสาสมัครที่จะให้คำปรึกษากับ เคสที่เป็นคดีล่วงละเมิดทางเพศ ให้น้องๆเขาสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ในสังคมแล้วก็ในการเตรียมตัวที่จะก้าวผ่านอุปสรรคของชีวิตค่ะ
และอยากนำเรียนว่าวันสตรีสากลไม่ได้มีวันนี้วันเดียวนะคะ จริงๆแล้วเราอยากให้ทุกวันนะเป็นวันที่สตรีที่เราคำนึงถึงในเรื่องของการส่งเสริมสถานภาพสตรีหรือส่งเสริมในเรื่องของความเท่าเทียมนะคะ อันนี้เพราะนั้นกิจกรรมของเราเนี่ยก็มีต่อเนื่องนะคะ ในปีนี้เราจะมีวันที่ ยี่สิบห้า เราจะมีการเปิดศูนย์บริการแม่เลี้ยงเดี่ยวนะและครอบครัวที่กรุงเทพมหานคร อันนี้ก็ถือว่าเป็น ของขวัญนะคะในเดือนสตรีสากลด้วย แล้วก็ปลายเดือนเนี่ยนะคะเราก็จะมีจัด Gender Fair นะคะเป็นการแสดงศิลปะ แล้วก็ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายที่จะนำผลงานนะคะที่แสดงถึงการส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศและเสริมพลังสตรีในมิติต่างๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยในเรื่องของสถานการณ์คนไร้บ้านกันหน่อยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในประเทศไทยเป็นยังไงแล้วเรามีวิธีที่จะช่วยเหลือพวกเขายังไงบ้างสักครู่ค่ะ สนับสนุนโดยไอคอนสยาม Talk Together คุณผู้ชมคะต้องยอมรับนะคะว่าสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราต้องเผชิญกับปัญหามากมายมาเกินสองปีละปัญหาหนึ่งที่เราเจอกันโดยตลอดก็คือสถานการณ์ของคนไร้บ้านและคนไร้ที่พึ่งที่มีมากขึ้นเรื่อยๆในประเทศไทยค่ะหน่วยงานหนึ่งที่ดูแลกลุ่มคนเปราะบางเหล่านี้ก็คือกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคนไร้บ้านคนไร้ที่พึ่งกันมากขึ้นและมาตรการในการดูแลพวกเขาเป็นอย่างไรเรามาพูดคุยกับคุณอนุกูลปีดแก้วอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณกรณ์ครับ
อยากจะให้ท่านอธิบดีอธิบายให้คุณผู้ชมเห็นภาพง่ายๆก่อนในเรื่องของคนไร้บ้านและคนไร้ที่พึ่งสองกลุ่มนี้จริงๆแล้วมีความแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไรคะ
ครับ พูดถึงคนไร้ที่พึ่งนะครับ จริงๆกฎหมายบัญญัติคนไร้ที่พึ่งไว้เนี่ยก็คือคนที่มีข้อจำกัดนะครับใน
ค่ะ
การใช้ชีวิตก็คือไม่มีคนดูแลขาดที่พึ่งหรือว่ารายได้ไม่ไม่เพียงพออาจจะมีที่อยู่ไม่สามารถใช้ชีวิตลำพังได้นะครับคือไม่มีที่พึ่งพิงไม่มีที่พึ่งพาอาศัย
อืม ค่ะ
ส่วนคนไร้บ้านคือคนที่มาใช้ชีวิตในที่สาธารณะเราเรียกว่าคนไร้บ้านครับ
อืม คะ อธิบายง่ายๆก็คือว่าในกลุ่มของคนไร้ที่พึ่ง ไม่แน่เขาอาจจะมีบ้าน มีที่พักอาศัย แต่ว่าเขาไม่สามารถอยู่ลำพังด้วยตัวเองได้ อาจจะไม่มีญาติพี่น้อง ไม่มีใครคอยดูแล เป็นผู้ป่วยติดเตียงแบบนี้ หรือคนไร้บ้านในกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ว่าไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง นั่นหมายความว่าออกมาอยู่ในที่สาธารณะ โดยเฉพาะหลังจากเกิดโควิดขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีจำนวนคนกลุ่มไร้บ้าน กลุ่มไร้ที่พึ่งกันมากขึ้น ก็น่าจะด้วยเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจเป็นหลักกันนะคะ
ครับแต่พูดถึงคน อีกกลุ่มหนึ่งคนไร้บ้านอีกกลุ่มนึงก็คือคนไร้บ้านหน้าใหม่
โอ
นะครับหน้าใหม่เนี่ยก็คือก็คือนับเอาอยู่ในช่วงเวลาห้าปีเนี่ยนะครับจากที่เคยอยู่มีที่พักออกมาเนี่ย
้ ค่ะ
สูงถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มขึ้นเพราะว่าคนกลุ่มนี้
ค่ะ
ได้รับผลกระทบโดยตรงเรื่องเนื่องจากเศรษฐกิจครับโดยเฉพาะเรื่องที่พักจากการไม่มีงานทำไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าเป็นต้นนะครับ
อืม
ก็
อืม
อันนี้สูงมากนะครับเกินเกินครึ่งเลย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ครับครับ
คืออย่างแรกที่อยากจะถามก่อนจะไปถึงมาตรการนะคะ
ครับผม
การที่เราจะได้รู้ว่าคนไร้บ้านหรือคนไร้ที่พึ่งเหล่านี้เนี่ยเขาอยู่จุดไหนอย่างไร
ครับ
แล้วไปนับจำนวนนับเปอร์เซ็นต์อะไรมาได้ เราใช้วิธียังไงคะ
จริงๆแล้วเรามีทำงานร่วมกับภาคีนะครับถ้าอย่างในกรุงเทพมหานครเรามีเอกชนเข้ามาทำงานกับเรานะครับ เอ็นจี
ค่ะ
โอ อย่างเช่นมูลนิธิ พัฒนาที่อยู่อาศัยมูลนิธิกระจกเงาหรือว่า
อืม
มูลนิธิอิสระชนภาคีอื่นนะครับกรุงเทพมหานครกระทรวงมหาดไทยสาธารณสุขเป็นต้นก็คือเราทำงานร่วมกันและมีการสำรวจ
ค่ะ ค่ะ
คนเหล่านี้นะครับเพียงแต่ว่าคนกลุ่มนี้จะไม่อยู่กับที่นะครับทำให้การเก็บข้อมูลณเวลาใดเวลาหนึ่งเช่นเราบอกว่าเราจะเก็บ
อืม
ข้อมูลวันนี้ให้ได้ครบเนี่ยก็จะไม่ได้อย่างนั้นเพราะว่าเขาอาจจะมาที่นี่แล้วอีกเขาจะไปที่อื่นในช่วงเวลาถัดจากนั้นเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ต้องใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูล
ค่ะ อืม
ครับก็ใช้วิธีการเก็บข้อมูลด้วยภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะ
ดังนั้นเราก็จะมีคนที่ทั้งได้รับการช่วยเหลือคือเข้ามาในระบบของเรา กับคนที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือ
ครับ
ทีนี้คนที่เราสามารถที่จะรวบรวมมาแล้วเข้ามาสู่ระบบในการช่วยเหลือได้เรามีมาตรการในการช่วยเหลือเขายังไงบ้างคะ
ครับ คนเหล่านี้เขา มีความอิสระ รักอิสระเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
กฎหมายพูดถึงการสมัครใจที่จะเราที่จะไปให้การช่วยเหลือต่างๆเนี่ยเขาต้องสมัครใจด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อ๋อ
การที่เราจะ ช่วยเขาโดยที่ นำพาเขาไปในสถานรองรับของราชการอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จะยากมากนะครับแต่ว่าเราก็เลยใช้วิธีการอื่นในมาตรการในการช่วยเหลือเช่นใน ช่วงโรคระบาดเราก็เชิญชวนเขามาลงทะเบียนเพื่อนำไปฉีดวัคซีน
อืม
นะครับการ ดูแล สุขภาพ เรื่องของอาการตัดผมนะครับเพื่อที่จะให้เขารู้สึกว่ามีความรู้สึกที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ดูเรื่องปัจจัยสี่ทั่วไปเนี่ยนะครับเรื่องอาหารเรื่องสุขภาพเหล่านี้ให้เขาได้รับการดูแลครับ
ค่ะ อืมดังนั้นเรียกว่าดูแลครบวงจรแต่ทั้งหมดนี้ต้องใช้เวลาถูกไหมคะอย่างที่ท่านบอกว่าต้องอยู่กับความสมัครใจไม่สามารถจะไปบังคับให้เขาเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบได้ในทันทีทันใด
ครับ
ดังนั้นสุดท้ายขอให้ท่านฝากภารกิจของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการให้กับประชาชนได้รับทราบหน่อยโดยเฉพาะการดูแลกลุ่มเปราะบางเหล่านี้ประชาชนสามารถที่จะช่วยเหลืออะไรได้บ้างเชิญท่านฝากเลยค่ะ
ครับ ครับก็ในส่วนของอาการดูแลคนไร้บ้านหรือคนไร้ที่พึ่งนะครับที่สังคมได้ทราบกันเนี่ย เป็นกลุ่มคนที่เราจำเป็นต้องถูกเติมเต็มด้วยศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับคนกลุ่มนี้ อาจจะว่วงเวลาหนึ่งเขาก็อยู่แบบเราเนี่ยแหละฮะแล้วก็ก็อยู่ในสังคมแล้วมีข้อจำกัดเกิดขึ้นอาจจะอยู่กับครอบครัวไม่ได้นะครับอาจจะอยู่ในชุมชนไม่ได้หรือว่าเคยอยู่บ้านเช่าแล้วก็มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับค่าเช่าบ้านแล้วต้องออกมากลายเป็นคนไร้บ้านคนเหล่านี้ก็อยากให้ชุมชนสังคมพี่น้องประชาชนเนี่ยช่วยกันเห็นอกเห็นใจนะครับด้วยวิธีการที่เข้าใจเขาแค่นั้นเองนะครับเพราะว่ารัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พร้อมที่จะช่วยคนกลุ่มนี้อยู่แล้วยังไงก็ตามคนกลุ่มนี้ก็มีความระหวาดระแวงนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ก็มีภาวะทางจิตเวชอยู่จำนวนไม่น้อยนะครับก็ ไม่ต้องการให้สังคมเนี่ยเป็นกำลังใจเขาเพราะฉะนั้นก็อยากให้สังคมเข้าใจ ร่วมกันดูแลนะครับเพื่อให้คนกลุ่มนี้เนี่ยได้กลับมามีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับอย่างไรก็ตามถ้าเกิดท่านเห็นคนกลุ่มนี้อยู่ในภาวะการเสี่ยงความปลอดภัยก็อยากให้แจ้งมาที่สายด่วนหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะครับเป็นสายด่วนยี่สิบสี่ชั่วโมงของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ
ค่ะโอ้โฮทำให้เราเห็นภาพของกลุ่มคนไร้บ้านแล้วก็คนไร้ที่พึ่งกันมากขึ้นเลยนะคะสำหรับวันนี้อยากจะให้คุณผู้ชมคิดไว้เลยว่ากลุ่มคนเหล่านี้เมื่อก่อนเขาก็เป็นแบบเราๆใช้ชีวิตแบบปกติแบบเราๆแต่เมื่อเขามีปัญหาและเขาหาทางออกไม่ได้กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการก็พร้อมจะช่วยเหลือวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณอนุกูลปีดแก้วอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มากนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณคุณกรณ์ขอบคุณท่านผู้ชมครับ
เอาละค่ะ ใครที่อยากจะมาชิมของอร่อยๆแบบกรแบบนี้นะคะ มากันได้ที่ร้าน Buddha and Pulse Cafe and Jazz Bar นะคะ ที่สำคัญค่ะ ตอนเย็นเขาเป็นร้านอาหารและมีดนตรีแจ๊สในวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์ด้วย มาได้ที่ถนนกรุงเกษมหรือแถวตลาดนางเลิ้งนี่แหละค่ะ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ Talk Today เสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ หวังว่าคุณผู้ชมคงจะมีความสุขไปกับเราค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่วันจันทร์หน้าเวลา สิบสี่นาฬิกาที่นี่ที่เดียวทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ก่อนลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ